สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน EP นะครับเดี๋ยวเรามาทำตัว drop down list นะครับผมในส่วนของโปรไฟล์กันนะครับผมอาจจะนิดนึงนะครับผมมีกำหนด type นิดนึงนะครับผมจะค่อยๆสอดแทรกนะครับผมเรื่องของการกำหนด type นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมได้กำหนดกันจนเบื่อแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมแต่ก่อนอื่นครับผม
รบกวนช่วยทำคลิปสอน Next.js ร่วมกับ Redux Toolkit ให้หน่อยครับผมจะเอาไปใช้ในโปรเจกต์ e-commerce ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับผมคุณตูน CNX นะครับผมรีดัก ทุนคิดของดีเลยนะครับของดีเลยนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวยาวอยู่นะครับผมกว่าจะได้ถึง <laughs> Workshop นี้ยาวอยู่นะครับผมมาดูกันเลยนะครับผมให้เราเปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับผมเริ่มกันที่โฟลเดอร์ component navbar นะครับผมแล้วก็ navbar ตัวนี้ครับ ขอกดย่อดูหน่อยย่อไปเลยโอ้โหเห็นโลโก้ตรงนี้แล้วแบบ ใจคอไม่ค่อยดีนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาแก้เดี๋ยวค่อยมาแก้นะครับผมไปที่โปรไฟล์แก้ไม่ยากหรอกนะครับผมไปที่โปรไฟล์นะครับผมที่โปรไฟล์ก็คือตัว h1 ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราภายใต้โฟลเดอร์ navbar ตรงนี้นะครับผม new file ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า drop down list menu เมนูเรานี่แหละ .tsx rafce ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้อีกเช่นเคยนะครับ rafce ครับ เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ component นี้กันก่อนนะครับแทนคำว่า profile ตรงนี้นะครับผม กลับไปที่ navbar แล้วครับ เรียกใช้เหมือนเดิม drop down list menu นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะ จะไม่ซ้ำใช่ไหมหวังว่าคงไม่ซ้ำกับ shadcn กด save ครับผมdrop down list menu มาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแต่งกันอยู่ที่ไฟล์นี้กันสักพักใหญ่ๆนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะประกอบไปด้วย ผมไม่ได้เปิดตัว Figma ให้ดูนะครับผมก็คือเป็นไอคอน แล้วก็โปรไฟล์ ไอคอนกับโปรไฟล์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาไอคอนกับโปรไฟล์ของเรามาก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับ ไอคอนนะครับผมเราใช้อะไรนะ Lucid เนาะ Lucid Icon นะครับผมเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมจะประกอบไปด้วยไอคอนฝั่งซ้ายกับ User อ่ะเอาไอคอนมาก่อนนี่ตัวนี้เลย Align left พอดีเลยเจออยู่พอดีเลยไม่ต้องไปไหนแล้ว Align left ตัวนี้นะครับผม Align left ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเอา Copy SVG ไม่ใช่นะใช้ยังไงเนี่ย อ๋อ ก๊อปไปวางได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมตัวผมบังแน่เลย เอามาเลย import เข้ามาเลยนะครับผม import เข้ามาเลยตัวนี้นะครับ ด้านบนด้านบน โอเคนะครับผมแล้วก็เอาตัว component เขามาวางนะครับเอา component เขามาวาง อ่ะเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับ ดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับผมค่อยๆไปเนาะไม่ต้องไปรีบนะครับผมขอปิดฝั่งซ้ายไปนะครับ เออแค่นี้มาก็ดูดีแล้วนะครับ แค่นี้มาก็ดูดีแล้วนะครับผมกับอีกตัวหนึงนะครับผมอีกตัวหนึง หา user นะครับผมแต่เดี๋ยวจริงๆของเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะสลับไปสลับมาระหว่างตัว user ที่ login นะครับก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับเราลองพิมพ์ว่า user ดูครับผม ตัวไหนดีนะ ตัวนี้เนาะ circle user วงกลม user ตัวนี้ ลาว ตัวลาวนี่สวยดีโค้งๆนะครับผมผมไม่ได้มีskill UX UI อะไรนะครับผม อันไหนสวยก็จัดเลยนะครับผม see in action ตัวนี้ครับ Copy ได้เลย ทุกท่านไม่จำเป็นต้องตามผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามผมนะ วางเลยนะครับผมแล้วก็เอาตัว Circle มาวาง ไปดูผลลัพธ์กันครับ ผมรอตรงนี้นะครับ ผมอยากเห็นผลลัพธ์แล้วผมตื่นเต้น อ่ะโอเค มันเป็นแนวตั้งเดี๋ยวเฟกทีเดียวก็หายไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดเศษ shadcn กันก่อนนะครับผม ไปที่ตัว component นะครับ component เดี๋ยวลิงก์เชดผมแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม เลื่อนลงไปครับผม A B C นะครับผมตัว A B C D ตัว D นะครับผม drop down list menu นี่เมนูนี่แหละนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมไหนลองเปิดดูโค้ดสิ เฮ้ย โอ้โห บ้าบอคอแตก เยอะจัด เฮ้ย โอ้โหเลื่อนลงหน่อยเลื่อนลงตัวนี้ยังพอทน ตัวนี้ยังพอทน เอาตัวด้านล่างนะครับผมตัวด้านล่างนะครับผม import มาเลย ใช้อะไรก็ import อย่างเดียวเขาเขียนไว้ให้เราหมดแล้ว import อย่างเดียวนะครับผมอ้าวด้านล่างใช้ยังไง อ่ะก๊อปมาก่อน เอามาวาง ทำยังไงดีนะ อ่ะเอามาวางเลย เดี๋ยวผมพาย้ายนะครับ เดี๋ยวผมพาย้าย กดจัด format หนึ่งรอบครับผม Alternate Shift F โอเค ตรง trigger ครับผม ตรงคำว่า Open ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันก่อนนิดนึงนะครับผม Open นะครับ ตรง Open นะครับ ตรง Open เดี๋ยวเราย้ายตัว Align Left กับ Circle User Round ของเรากด Ctrl X เลยครับผมมาแทนคำว่า Open Enter ลงมา กด Save ครับ โอเคนะครับ โอเคนะ ขออนุญาตกดจัด format หนึ่งครั้งครับปึ๊บ ตัว div ตัวนี้ลบทิ้งครับผม div ข้างนอกลบทิ้งเลย ให้เหลือแค่ตัว drop down menu นี่ก็ได้นะครับผม ไหนดูสิ โอ้โห แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ทำอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเอา button มาครอบครับผม เอา button มาครอบ Button จาก UI button ครอบหัวครอบท้าย ครอบทั้งสองอันเลยนะครับ ครอบทั้งสองอันเลยเขาจะกลายเป็นทีมงานเดียวกัน <laughs> เสร็จแล้ว ง่ายเกิน ก็เหลืออะไรให้ทำหน่อยปะไรนะครับผม โอ้ ทำจะง่ายขนาดนี้นะครับผม อ่ะโอเค แต่เมนูเนี่ยมัน เห็นแล้วก็ขัดหูขัดตา ขัดหูขัดตานะครับผม เดี๋ยวเราจะย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบน เรามาจัดการตัว user กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราแยก component ตัว user นะครับผม อ่ะ spoil ก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะสงสัยว่าผมจะแยกทำอะไรนะครับผม อ่ะ new file ขึ้นมาก่อนภายใต้โฟลเดอร์ navbar นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง user นะครับ icon tsx นะครับผม rafce ก่อนเลยนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทำไมถึงต้องแยกนะครับผม เพราะมันไม่ได้อยู่แค่ ใน dropdown list ทีเดียวนะครับผม แยกไปเถอะนะครับผม แยกไปเถอะตรงนี้ เดี๋ยวเรา กด Ctrl X มาวางที่ user icon นะครับผม แล้วกลับไปอีกครับผม ตรงที่ import นะครับผม Ctrl X มาที่ user icon ครับผม วางเลย เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ reusable component นี้นะครับผมให้ไปอยู่ตรงอื่นด้วยนะครับ ให้ไปอยู่ที่อื่นด้วยนะครับผม เช่นในเนื้อหานะครับผมเป็นใคร camping ใครเป็นคนลงอะไรในแนวเนี้ยนะครับผม อ่ะ spoil ไว้ก่อน เดี๋ยวทุกท่านจะสงสัยนะครับผม อ่ะ กลับมา import ที่ตัว drop down list menu ครับ user icon จากจุด user slash icon ตัวนี้ อ่ะ กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ กลับมาเหมือนเดิมแล้วเนาะ โอเคนะครับผม พวก button เอาสักหน่อยแล้วกันเนาะ ขอสักหน่อยหนึ่งขอสักหน่อยหนึ่งนะครับผมก็เป็น class name นะครับผม เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ class name เดี๋ยวเอานี่ก่อน ไอ้ variant นะครับผมขอเป็น outline เออ แบบนี้น่าจะแจ่ม อันนี้ตามใจทุกท่านได้เลยนะครับผมแต่งเรื่องความสวยงามได้เลยนะครับผมเป็น Tailwind ธรรมดาเรานี่แหละนะครับผมแต่เดี๋ยวผมพาเรื่องในเรื่องของการวาง layout อะไรก่อนนะครับผมให้เรียบร้อยก่อน อ่ะเดี๋ยวค่อยมาปรับเรื่องความสวยงามนะครับผมตัว user icon ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีเขียนเพิ่มเติมอีกแหละในส่วนของโปรไฟล์เรื่องของรูปภาพ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งกันนะครับผมเรามี component วางรออยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเค ตรงนี้ตรงเมนูตรงนี้ครับผม เราจะไม่มา fix ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะประกาศตัวแปร ชื่อว่า nav link ตรงนี้ Nav link นะครับผม nav link นะครับผมเพื่อที่เราจะ link เฉยๆดีกว่า link links นะครับผม links นะครับผมเพื่อที่เราจะย้ายไฟล์พูดง่ายๆ spoil เลยแล้วกันนะครับผมผมจะไม่ใช่ผมจะเราจะนะครับผมไม่เขียนตรงนี้นะครับผมเราจะไม่เขียนตรงนี้เราจะสร้างเป็น Object แล้วก็เอามา loop นะครับผมมันจะได้ง่ายต่อการเพิ่มการลบนะครับผมอ่ะเป็น Object ธรรมดา เรื่อง type อย่าเพิ่งทักนะครับผมเดี๋ยวพากำหนด หรือว่าเอาเลย อ่ะเดี๋ยวเราเขียนก่อนดีกว่า เขียนก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะขออภัยนะครับผมเป็น array เป็น array นะครับผมที่มี object อยู่ข้างใน ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 อย่างนี้นะครับผมเมนูที่ 1 เมนูที่ 2 คอมมาคั่นเมนูที่ 3 โอเคนะครับผมเมนูแรกแน่นอนครับผมเป็น home home นะครับผมID มาก่อนเลยดีไหม หรือว่าเอาตัวนั้นเลยดีไอ href เลยนะครับผม href เลย ก็จะมี href href ก็คือเมื่อเราคลิกที่ตัวเมนู เราจะให้เขาวิ่งไปที่ไหน ไปที่หน้าไหนนะครับผมกับตัว label นะครับผมเพราะฉะนั้นมี2 key นะครับผมอ่ะ href มาก่อนเลย ให้ไปที่ไหนดีนะครับผมประกอบไปด้วยปกติผมจะ enter แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดูเยอะนะ ผมจะใช้เป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะให้ไปที่หน้าแรกนะครับผม label ก็คือชื่อของปุ่มของเรานะครับผมก็จะเป็น home เป็น string เป็น string นะครับผมตัวที่ 2 ทุกท่านถ้าก๊อปได้ก๊อปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอพิมพ์อีกตัวหนึ่งนะครับผมhome แล้วไป create camp my camp แล้วกัน my camp ขอเป็นอันนี้ก่อนนะครับผมfavorite favorite นะครับผมพิมพ์ถูกไหมเนี่ยนะครับผมภาษาอังกฤษแต่งูปลาปลาอยู่นะครับผม label ก็จะเป็น favorite โอเค ผิดก็เดี๋ยวค่อยมาแก้นะครับผมอ่ะตัวเริ่มที่ตัวที่ 3 จะเริ่มก๊อปแล้วนะครับผมปึ๊บผมนำ cursor มาวางด้านบนนะครับผมกด alternate shift ลูกศรลงล่างนะครับผมจะเป็นการคัดลอกนะครับผม favorite แล้วก็จะเป็น camp my camp อันนี้ยังคิดไม่ออกอ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับผมเอา 3 ตัวก่อนเอา 3 ตัวก่อนนะครับผมไม่มีการกำหนด type อะไรสักอย่าง ไม่มีการกำหนด type อะไรสักอย่างนะครับผมเดี๋ยวกำหนดนะครับ เดี๋ยวกำหนด โอเค เรามาที่ตัวไม่มีตัว separator ด้วยเหรอ ตัวขีดเส้นใต้ตัวนี้ ก็เข้าท่านะ เข้าท่านะนะครับผมก็เอาไว้ก่อนสวยดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะ loop ใส่ drop down list menu item ตรงนี้ Loop ยังไงนะครับผมใช้ map method array map method นะครับผมตรงนี้ให้สังเกตให้ดีนะครับผมถ้าเรา map แบบตาสีตาสานะครับผมก็เอา link จุด map นะครับผมแล้วเราก็ข้างในนะครับผมอันนี้ map เป็น array method นะครับผมที่จะเข้าไป loop ข้างในตัวแปรของเราก็คือตัวแปร link นะครับผมเขาจะ loop เขาจะเข้าถึง element ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะครับผมโอเคก็จัดไปแอเดี๋ยวนะครับเขาต้องการ 1 อย่างคือ callback function นะครับนี่ callback function ก็ arrow ปุ๊บปีกาเปิด enter ลงมา ถ้ามีปีกาต้องมี return นะครับผมอ่ะกลับมารับก่อน พารามิเตอร์นะครับผมใน callback เขามีให้เราทั้งหมด 3 ตัว ตัวที่ 1 คือ element ก็คือ item ข้างใน array ตัวที่ 2 คือ index นะครับผมลำดับ array index เริ่มที่ 0 ตัวที่ 3 array ใช้ไม่ค่อยถึง โดยส่วนตัวผมก็นิยมตั้งเป็น item กับ index นะครับผมเช่นเคย ต้องมี return เราจะ return ออกมาเป็น drop down list menu กดคัดลอกมาวางเลย กดจัด format 1 ครั้ง alternate shift F กด save ครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับผมมาแล้ว เราลบสิ่งที่เราไม่ใช้ออกไป 3 ตัวนี้ อ่ะ เหลืออยู่ 3 ตัวนะครับผม เพราะว่าเขา loop 3 ครั้งตามเมนูของเรา นะครับผมไหนลอง alternate shift ลูกศรลงล่างสิ อ่ะ เพิ่มมาอีก1นะฮะ อ่ะ ลบกลับไป test เฉยๆนะครับผม โอเค ลองคลิกขวาดู inspect หน่อย console แท็บ console นะครับผม คลิกขวา inspect นะครับผม แล้วก็มาที่แท็บ console ลอง refresh หนึ่งครั้งครับ เขาแดงๆเถือกเลย เขาเตือนเราเกี่ยวกับอะไรเนี่ย โอ้ อะไรก็ไม่รู้ hydration น่าจะตัวข้างบน น่าจะตัวข้างบนนะครับผม เดี๋ยวมีกำหนด add child นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราแก้ตรงนี้ก่อน drop down list item ตรงนี้นะครับผม สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มให้เขาหลังตัว item เนาะนะครับผม enter ลงมา เดี๋ยวนะ มันจะดูงงไหมผม enter ผมเคาะวรรคก่อนดีกว่า ใส่ key นะครับผมใช้ index นะครับ เป็น index นะครับผม ลอง refresh หนึ่งครั้งครับ มันจะมี โอ้โหแกก็ไม่ร้องอะไรให้ฉันดูเลยเหรอ เอาเป็นว่ามันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วนะครับผม เวลาเรามี loop นะครับผม ให้ใส่ key ให้เขาด้วยนะครับ ให้ใส่ key ให้เขาด้วยนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับผมโปรไฟล์นะครับผม ผมกดลบแล้วก็ enter ลงมานะครับ enter ลงมานะครับผม เราใส่เป็น link L I L ใหญ่นะครับ INK นะครับผม จาก next link จาก next link นะครับผม คลิกหนึ่งครั้งครับ เขาจะ import ให้เราอัตโนมัติที่ด้านบน กดปิดก่อน ตรงกลางนะครับผมก็วางเลย วางตัวแปรของเราก็ต้องวางในปีกกา ก็จะเป็น item จุด label กด save ครับผม เขาน่าจะร้อง น่าจะเตือนในส่วนของตัวลิงก์นะครับผมต้องเติม href ให้เขาด้วย href ก่อน ก็ใส่ item จุดhref เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับผม ลองกดสิ favorite อ๋อ หน้านี้ยังไม่มี หน้าแคมป์ก็ยังไม่มี อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับผม เอาเป็นว่ากดได้แล้วกัน กดได้แล้วกัน แคมป์เดี๋ยวขอเป็น C ตัวใหญ่เนาะ โอเค กดจัด format 1ครั้ง ก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ด้านบน ตรงนี้โอเคแล้วนะครับ ขึ้นไปที่ด้านบนนะครับผม ว่าจะมาตรงไหน อ๋อ จะขอเปลี่ยนตัว C เป็นตัวใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการกำหนด type อ๋อ เดี๋ยวขอแวะนิดนึงนะครับผม ขอแวะตรง trigger นิดนึงนะครับผม ผมคิดว่าเขาเตือนเกี่ยวกับ button นะ ผมเดานะครับ ผมเดา เพราะว่า trigger เนี่ยนะครับผม มันก็คืออีเวนต์ในการคลิกนะครับผมให้คลิก แล้วเรายังจะมาใส่ button ข้างในอีกนะครับผม เพราะฉะนั้นตรง trigger ตรงนี้มันจะมี at child ให้เรากำหนดนะครับผม หายไปแล้วนะครับผม at child คืออะไรนะครับผม เขาก็จะยังคงเป็น trigger อยู่นะครับผม แต่เขาจะใช้ความสามารถของลูกๆแล้วกัน ก็คือ button นะครับผม ก็คือใช้ความสามารถของ button โอเคนะครับผม เหมือนจะส่งต่อ prop มาให้ลูกๆอ่ะนะครับผม เอาเป็นว่า trigger ก็ยังเป็น trigger แต่ <laughs> งง แต่เอาเป็นว่าเขาใช้ความสามารถของลูกๆ ของที่อยู่ภายใต้เขาเนี่ยนะครับผม โอเคนะ at child ใช้ลูกๆ <laughs> นะครับผม อ่ะมาดูเรื่องของ type ไม่มีการกำหนดอะไรสักอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บไปนะครับผมเรื่องของการกำหนด type นะครับผมจะไม่ตุ้มเดียวตั้งแต่ string number ไปจนถึงฟังก์ชัน array อะไรเนาะค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปการประกาศ type นะครับผมสมมุติว่าเราประกาศตัวแปรรอยไถเท่ากับรอยไถ ก็เป็นการประกาศตัวแปรใน JavaScript ธรรมดานะครับผมแต่ใน TypeScript ครับผมหลังตัวแปรตรงนี้ครับผมการกำหนด type เขาจะใช้ colon แล้วก็ตามด้วย type ที่เราจะกำหนดก็คือ string แบบนี้เลยนะครับผมใช่ไหมใช่แหละใช่แหละนะครับผมไหนผมลองใส่เป็น number ได้ไหมตรงนี้เป็น 5 ได้ไหมเฮ้ยมัน is declare value เฮ้ยมันใช้บ่ได้เนอะนะครับผมมันเตือนแล้วมันมีขีดเส้นใต้แสดงว่าเอ้ยแปลกๆถ้าเป็น string ล่ะเฮ้ยได้อยู่นะครับผมอ่ะ number ก็เหมือนกัน number ก็เหมือนกัน สมมุติ num บูลง boolean อะไรก็เหมือนกันแหละนะครับผม อ่ะโอเค เป็น number นะครับ ถ้าสมมติมีอะไรครอบอ่ะ เขาก็จะร้องนิดนึงเขาก็จะร้องนิดนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปนะครับผมอ้าวแล้วอันนี้เรากำหนดยังไง กำหนดยังไง array นะครับผมก็จัดไปนะครับผม โดยมันเป็น object เนาะนะครับผมให้เราดูข้างในก่อนนะ ให้เราดูข้างในก่อน เป็น object ที่มี href เป็น string มี label เป็น string อ่ะลองดูซิกำหนดยังไง object ก็ปีกกานะครับผม เป็น array ก็ array อยู่ข้างหลังเฮ้ย อะไรเนี่ย เอาใส่ก่อนข้างในก่อน href เป็นstring นะครับผม แล้วก็อะไรอีก label เป็น number ไหมล่ะ ร้องเลยทันทีนะครับผม โอเคนะครับ เอาใหม่นะครับผม เอาใหม่ การกำหนด type นะครับผม เราจะ colon ตามด้วย ไว้ข้างหลังตัวแปรนะครับผม เดี๋ยวมันจะมีอย่างอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม ตามด้วย type ของเขานะครับผม ถ้าเป็น array ที่มี object ข้างในเนี่ย มันจะเป็นทรงนี้นะครับ มันจะเป็นทรงนี้นะครับผม งงไหมทรงนี้ ไม่รู้การแนะนำของผมมันถูก ไม่ใช่มันถูก มันได้ถูกหลักขั้นตอนไหมแหละนะครับผม แต่ลองจำลักษณะนี้ดูนะครับผม ผมจำแบบนี้เนาะ ก็ href นะครับผมเป็น string กับไอตัว label นะครับผมเป็น string โอเคนะครับผม แต่ถ้าสมมติมี 38 ตัว โอ้ งานหยาบแล้ว งานหยาบแล้ว จะมากำหนดตรงนี้เหรอ มันก็จะดูยาวไปหมดเลยดินะครับผมก็จะดูยาวไปหมดเลยดิ ให้จำทรงนี้ไว้นะครับ ให้จำทรงนี้ไว้นะครับผม เขาก็จะแนะนำมาประกาศข้างนอกด้วย keyword type type ยังไง type นะครับผมตามด้วยชื่อของเรานะ link แล้วก็จัดเลยนะครับผมจัดเลยเป็นอะไรนะครับผมเท่ากับมันจะคล้ายๆ object นะครับผมจะคล้ายๆ object ก็ href เป็นstring นะครับผม แล้วก็ label ก็เป็น string นะครับผมให้จำทรงให้จำท่านี้ไว้นะครับผมมาประกาศ อารมณ์เหมือนประกาศตัวแปรข้างนอกนะครับผมแต่ใช้ keyword type เดี๋ยวจะมี interface อีกนะครับผม แล้วเราก็จะเอา nav link เนี่ยมาแทนในตรง object ตรงนี้ เห็นไหมฮะ เป็น object ข้างนี้นะครับมันก็จะเปรียบเสมือนทรงนี้นะครับทรงนี้ แต่วงเล็บ array ยังเอาไว้อยู่นะครับเอาไว้อยู่ เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วเอาอันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนใหม่ให้มันดีๆหน่อยสิลบทิ้งไปเลยนะครับ ตรงนี้ลบทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ สอดแทรกเข้าไปนะครับ ผมเรื่องของการกำหนด type นะครับ ผมอย่าเพิ่งไปตู้มเดียว นะครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม แต่ ขออีกนิดนึงนะครับผมขออีกนิดนึงผมขอจัด format จะไม่เขียนไว้ที่นี่นะครับ จะไม่เขียนไว้ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาพวกเรานะครับผม สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์ยังไม่มีโอ้ยยังไม่มีเลยเหรอเนี่ย ชื่อว่า util ครับผมอ่ะ วางไว้ที่นอกสุดเลยนะครับ ระดับเดียวกันกับพวกแอปพวก component เลย new folder ขึ้นมาใหม่ ชื่อว่า util เดี๋ยวโฟลเดอร์นี้นะครับผมจะเริ่มมีประโยชน์นะครับผมเราจะเริ่มค่อยค่อยเข้ามาใช้งานเขาค่อยๆเข้ามาสร้างของไว้ที่นี่ เรื่องของการกำหนด prop เรื่องของ server action action server นะครับผม เดี๋ยวเราสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ครับ ผมสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะครับ ภายใต้โฟลเดอร์ util นะครับผม link ครับ .ts ไม่ได้ return อะไรก็ ts เฉยๆก็ยังได้นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายตัว ไอ้เมื่อกี้นะอยู่ไหนอะ นี่ตัวนี้นะครับผม Ctrl X มาเลยครับผม กด save ครับ มาไว้ที่ลิงก์ครับ กดจัด format รอบนึงนะครับผม เราแยกไฟล์ เราอยากให้คนอื่นใช้งานได้ เราก็เติม keyword export ไว้ที่หน้าตัวแปรลิงก์ อันนี้คือกำหนด เรา export แล้วเราก็กำหนด type ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ สู้ๆนะครับ มาที่ drop down list menu จบแล้วนะครับผม drop down list menu ครับ import ตัวลิงก์ตัวนี้นะครับผม ผมลองมาเอา cursor มาวางแล้วก็ ลบ s แล้วก็เติมใหม่ เขาก็จะขึ้นแนะนำลิงก์จาก util link กดคลิกครั้งหนึ่งเขา import ให้อัตโนมัติ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ นี่อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะทุกท่านสามารถปรับแต่งเรื่องของความแจ่มได้เลยนะครับนะ เข้าท่าเว้ย โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมเป็นยังไงครับ ยากไหมครับผม มันก็จะมีเรื่องของท้ายนิดนึงนะครับผมที่เข้ามา ต่างจาก Workshop React ก็แล้วกันนะครับ ต่างจาก Workshop React ก็แล้วกัน เราได้รู้จักการประกาศ type ไปแล้วนะครับผมค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไปนะครับผมเราจะได้ทำกันเป็น 10-20 ครั้งไม่ต้องห่วงนะครับผมจำได้แน่นอนนะครับผมจำได้แน่นอน โอเค ในคลิปนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดลิเกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอยไถพัฒนาคนนี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ